ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานแปดสิบสามตารางวานะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับสวยนะครับที่ดินแปลงนี้เหมาะนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับเพื่อที่จะปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นโคกหนองนาเหมาะเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ ของเรานะครับจากตรงแปลงที่ดินนะครับเดี๋ยวผมให้ดูทางเข้ามาก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเข้ารายละเอียดกันนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะครับ ไปถึงถนนใหญ่นะครับเส้นสามสี่สองสองนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยเมตรนี่ครับด้านหน้านี้ตรงออกไปนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูหน่อย เนี่ยครับด้านหน้าที่ที่รถวิ่งนะอันนั้นคือถนนใหญ่นะครับเส้นสามสี่สองสองนะครับเข้ามาก็ประมาณแปดร้อยเมตรนะ แล้วก็จากตรงนี้นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่นะครับเส้นสามสี่ศูนย์นะครับก็อยู่ที่ประมาณห้ากิโลแล้วก็จากตรงนี้จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ากิโลนะ เนี่ยครับทางเข้าออกของเรานะเนี่ยครับทางนี้ตรงออกไป ประมาณแปดร้อยเมตรก็จะเป็นถนนใหญ่เส้นสามสี่สองสองละ ด้านข้างแปลงที่ดินของเราก็มีเพื่อนบ้านนะครับนี่นะ แล้วก็ของเรานะครับถ้าถัดจากตรงแปลงที่ดินของเราไปนะครับนี่นะนี่ ทางนี้ อ่าทางนี้ก็ออกไปถนน ได้เหมือนกันทางนี้ก็ตรงออกไปนะครับจากตรงนี้ไปถึงถนนด้านเลียบคลองนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับตรงออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะทางนี้ก็จะไปกลับรถใต้สะพาน แล้วก็วนกลับขึ้นกรุงเทพได้เลยนะครับ ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอ่าตรงนี้นะนี่นะขอบเขตของเรานะ จากตรงนี้ไปถึง ด้านแถบโน้นนะครับหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างติดถนนนี่อยู่ที่สี่สิบห้าเมตรแล้วก็ความลึกนะครับจากตรง ถนน ถนนดำนี่นะไปถึงด้านหลังนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเมตรหน้ากว้างสี่สิบห้าลึกเจ็ดสิบนะครับ ของเราน้ำไฟพร้อมนะแต่ผมให้ดูน้ำประปานี่นะครับ นี่นี่นะ น้ำของเรามีแล้วนะครับแล้วก็ไฟของเรา มีนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่มองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ประมาณ สองไร่นะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงนี้ด้วยที่ดินแปลงนี้เดิมทีนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองไร่เต็มแต่พอมีการรังวัดสอบเขตแบ่งแยกหักถนนออกนะครับนี่นะนี่ถนนตัวนี้ถนนดำนี่นะ ของเราเนื้อที่เราก็ ลดลงไปอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดตารางวาเท่ากับว่าตอนนี้คือเราจะเหลืออยู่ที่หนึ่งไร่สามงานแปดสิบสามตารางวานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแรกเริ่มเดิมทีที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่สองไร่นะครับแต่พอมีการพัฒนาถนนนะครับหักถนนออกไปของเราก็เหลืออยู่ หนึ่งไร่สามงาน แปดสิบสามตารางวานะครับหย่อนอยู่สิบเจ็ดตารางวานะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับที่ดินแปลงนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยคืออยู่จากถนนใหญ่ลงมาก็ประมาณแปดร้อยเมตรเองนะครับ แล้วก็จากตัวนี้ไปถึง เส้นถึงถนนใหญ่นะครับเส้นสามสี่ศูนย์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลนะครับ พอถึงอำเภอลาดบัวหลวงนะครับเรากลับรถใต้สะพานแล้วก็วนกลับเข้ากรุงเทพได้เลยแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับ นี่ครับตรงออกไปนี่เป็นเป็นบ้านคนนะครับตรงออกไปนี่เป็นบ้านคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้านแถบนี้เนี่ยครับที่เขาปลูกอ้อยนะอย่างชาวบ้านนะครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ปลูกไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าตรงนี้มันมีโรงเรียนมีชุมชนอยู่ใกล้ๆนะครับเนี่ย เขาก็ยังปลูกอ้อยแต่ก็คือเรื่องของเขาอย่างว่าชาวชาวนาคือจากทำนาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ปลูกอ้อยปลูกอะไรไปนะครับ ไอ้ตรงอ้อยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ที ผมต้องถามเนี่ยถ้าเวลาเขาตัดอ้อยแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการเผาไหมไม่ได้ไม่ได้เผานะเพราะว่าเผาไม่ได้นะครับเพราะว่าใกล้บ้านคนนะครับเดี๋ยวมีปัญหากับทะเลาะกับข้างบ้านนะ นี่ครับจากด้านแถบโน้นนะ นะจากจากหมุดด้านโน้นมาถึงตรงนี้นะครับนี่นะหมุดของเรา อ่านี่นะครับนี่นะตรงนี้นะ ครับถ้ากับว่าหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างติดถนนนี้นะครับอยู่ที่สี่สิบห้าเมตรนะนี่ครับสี่สิบห้า แล้วก็ลึกลงไปเจ็ดสิบเนี่ยนะครับลึกไปถึงด้านหลังเจ็ดสิบเมตร แล้วก็หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ จะมีคลองส่งน้ำอยู่นี่นะนี่นี่นี่ครับจะมีคลองส่งน้ำอยู่หน้า หน้าแปลงที่ดินเรานี่นะครับ เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะดึงน้ำนะดึงน้ำจากในคลองนำมา ทำสวนทำเกษตรเราได้เลยนะครับ เพราะว่าด้านด้านแถบนี้เนี่ยนะครับตรงออกไปเนี่ย ทางนี้จะเป็นจะมีคลองนะครับอันนี้ก็เรียกว่าคลองพญามันลือนะครับเป็นคลองใหญ่อยู่ด้านหน้าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคลองย่อยออกมานะครับน้ำสามารถที่จะดึงมาทำสวนทำเกษตรเราได้เลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับที่ดินสวยแปลงนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับแต่สวยนะครับที่ดินแปลงนี้นะ ถ้าเราซื้อนะครับเราโละป่าอ้อยออกให้หมดเลยแล้วก็ตักคันขึ้นมานี่นะนี่ครับ ตักคันนี้ขึ้นมาสักสามเมตรและที่เหลือเราก็ปลูก มะม่วงปลูกมะพร้าวบนคันของเราเนี่ยสวยเลยเนี่ยด้านหลังนะเดี๋ยวผมพาไปชมที่เขาปลูกมะม่วงไว้นะด้านหลังเนี่ยผมพาไปดูสวยนะครับ ส่วนตรงอ้อยเนี่ยถ้าเราซื้อนะเราปรับปรับออกเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นร่องสวนนะครับปลูก มะม่วงปลูกมะพร้าวปลูกอะไรเหมือนข้างหลังเนี่ยสวยมากเลยบรรยากาศน่าอยู่เลย ของเรานะครับจากพื้นจากพื้นนี่นะจากพื้นพื้นพื้นตรงที่ผมยืนอยู่นะครับกับถนนนะครับก็จะลึกอยู่ที่น่าจะประมาณเจ็ดสิบเซนได้นะครับลึกนิดเดียว พื้นที่ของเรานะครับเดิมปลูกอ้อยอยู่นะครับ แต่สวยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะ น้ำไฟพร้อมเป็นชุมชนนี่ครับมีบ้านคน แล้วก็จากตัวนี้ไปถึงถนนใหญ่นะครับก็เข้ามาก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยเมตรเองนะครับ นี่ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ สวยเลยที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้ากับว่าหน้ากว้างสี่สิบห้าด้านหลังก็สี่สิบห้านะครับแล้วก็จากถนนลงมาถึงด้านหลังก็จะลึกอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยสวยนะครับ ซื้อสามารถปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัยเหมาะเลยนะครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมหมุนตัวอีกรอบนะเนี่ยครับจาก จากถนนลงมานี่นะนี่เนี่ยลงมานี่นี่ครับมาถึงหมุด ตรงนี้นี่นะครับเห็นไหมนี่นะขอบเขตของเรา นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นนี่นี่นี่หมุดเราอยู่นี่นะครับ แล้วก็ว่าจากถนนลงมานี่นะครับแล้วก็จากนี้ไปนี่เลยนี่ครับ อ่านี่นะแล้วก็มานี่ครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยนะครับที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับหน้ากว้างสี่สิบห้าความลึกด้านหลังก็สี่สิบห้าแล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะครับตอบโจทย์ได้เลย นี่ครับแนวขอบเขตนะ นี่ครับด้านหลังแปลงที่ดินนะครับที่ผมบอกนะด้านหลังที่เขาปลูกเขายกล่องสวนแล้วปลูก มะม่วงไว้เนี่ยครับเป็นสวนเลยนะครับนี่ไหมนี่นี่มะม่วงดกมากเลยเนี่ยนะครับ ปลูกมะม่วงลงส้มโอนะครับแล้วก็ลง ชมพู่ลงกระท้อนไว้เยอะแยะเลยนะครับนี่ที่เป็นสวนอยู่นี่นะครับสวยนะนี่นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ มองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะทำเป็นบ้านสวนที่ดินแปลงนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยส่วนของเราเนี่ยคือเราติดถนนด้านหน้านู่นนะครับด้านหน้า แล้วก็แนวขอบเขตก็อยู่ด้านโน้นเนี่ยถ้าเราจะเก็บไอเดียนะครับเราสามารถที่จะต่อยอดนี่เลยนี่ครับเห็นไหม พอเรามาอยู่เนี้ยบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมผมเดินอยู่ใต้ต้นไม้นะรู้สึกว่าโอ้โหมันมันได้ความแบบสดชื่นของธรรมชาติของความเย็นนะครับ ครับสวัสดีครับ อันนี้ โอ้โหมะม่วงดกมากเลยนะครับ เนี่ยผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะครับเป็นไงนี่นะครับหลายๆท่านนะถ้าดูรีวิวผมนะครับเราสามารถที่จะเก็บไอเดียได้เนี่ยปลูกเป็นร่องสวนยกร่องสวนแล้วด้านนั้นก็นี่คือมีน้ำเลี้ยงปลาได้ด้วยใช่ไหมครับ เห็นไหมคือคือเราครบวงจรเลยนะครับ ต้นมะม่วงนี่กี่ปีแล้วครับมะม่วงเนี่ย
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ อันนี้มะม่วงอะไรครับเนี่ย
น้ำดอกไม้
อ๋อน้ำดอกไม้น้ำดอกไม้เนี่ยถ้า ถ้าสุกแล้วนะกินกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยมากเลย
หวาน
หวานอร่อยดีนะครับ อันนี้ขออนุญาตชมสวนหน่อยนะครับ
ได้เลย
ครับ อ๋อผมโทษทีผมเดินเลยเลยเขตเขตอยู่ตรงเนี้ย <laughs> พอดีชมต้นไม้สวยแล้วจะเลยเดินเลยไปนู่นอ๋อนู่นนู่นผมเห็นดูดูดูทางน้าเจ้าของเขาเก็บไว้นะนี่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 ผมให้ดู นี่เป็นไง โอ้โหนี่ครับเป็นไงมะม่วงเหลืองสวยด้วยนะ เนี่ยครับถ้าท่านใด อยากจะเห็นพื้นที่จริงหน้างานจริงๆนะครับมาชมแปลงที่ดินอยากจะซื้อมะม่วงสดๆจากสวนได้เลยใช่ไหมครับคุณน้าครับ ได้เลยเนี่ยครับเนี่ยทางน้าเขาบอกว่าคือถ้าถ้าท่านใดมาชมพื้นที่จริงแล้วเห็นมะม่วงสดๆเนี่ยซื้อจากสวนเราได้บรรยากาศคือเก็บสดๆเลยใช่ไหม นี่นะแม่นี่เนี่ย นี่นะครับน้าเขากำลังมองดูกำลัง มองดูว่าลูกไหนมันแก่ใช่ไหม นี่เนี่ยครับ สามารถเก็บจากสวนชมจากสวนได้เลย นี่ครับแนวขอบเขตถึงตรงนี้นะ นี่นี่นี่ตรงเนี้ย เมื่อกี้นี่แวบพาไปชมสวนทางคุณน้าเขาหน่อยนี่นะครับ เนี่ยครับจากนี้ไปถึงด้านหน้านะลงมาจากถนนดำมาถึงเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรแล้วก็ความกว้างด้านหลังจากนี้ไปถึงหมุดด้านโน้นก็อยู่ที่สี่สิบห้านะ เห็นสวนคุณน้าเขาแล้วโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับมีมะม่วงมีฝรั่งมีกระท้อนมีมะพร้าวคือครบวงจรเลยนะครับ ถ้าเราซื้อนะครับเราสามารถเก็บไอเดียจากแปลงข้างๆได้ไหมพอต้นไม้ของเราพอมันออกลูกออกผลแล้วเราเห็นเลยนะครับว่า มันเป็นเม็ดเงินแล้วก็ มีความสุขนะครับ นี่ครับของเราเนี่ยคือตามนี่เลยนี่เห็นไหม นี่นะนี่นี่นี่ ส่วนตรงป่าอ้อยนี่นะครับอย่างที่ผมบอกนะคือถ้าเราไม่ชอบเราสามารถโละได้แล้วก็ปลูกเป็นมะม่วงมะพร้าวกระท้อนฝรั่งได้เลยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงหนึ่งไร่สามงานแปดสิบสามตารางวาด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่สองล้านสี่นะครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับก็ขอขอบคุณวันนี้บายบายขอบคุณครับ